ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สุดยอดจวบจวบกาแฟ <laughs> นะดูดจวบ ฮัลโหลสวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามมาเลกุม Good morning afternoon evening good night นะนะนะชาลิติ นะครับ Lady and gentlemen and the boy and the girl and the old and the เป่ายิงฉุบ and the woman and Wonder Woman <laughs> ผู้หญิงที่เหนือธรรมชาติ <laughs> สูงเหลือเกินนะ อันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะครับ หรือดูดวงดาวไปวันๆนะเจ้าต้นตำรับ นะประจำในวันเสาร์ ที่ 16 ธันวาคม 2566 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 1 ปีเถาะ นะ วันนี้ก็ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เนี่ย <coughs> เปิดร้านเล็กๆเนี่ยห้ามทำการมงคลในวันนี้นะ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะครับ หลายคนนะแหม มีพอดีไปเห็นคอมเมนต์ FC นะที่ติดตามมาโดยตลอดนะจำได้นะบอกจะบอกให้นะ ใครคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยอาจารย์จำได้นะ ใครคอมเมนต์อะไรดีๆมาจำได้ไม่ต้องห่วง ใครคอมเมนต์ด่าเนี่ยแหม นะ มีความสุขไหม <laughs> นะเพราะฉะนั้นจิ๊บจ้อยธรรมดาใช่ไหมแต่ที่ใครที่คอมเมนต์ดีๆมาแหมชอบมากนะบางคนบอกว่า ได้ฟังคลิปอาจารย์เนี่ยดีใจนะอารมณ์ดีมีความสุขคลายเครียด ก็นี่แหละจุดประสงค์แหละ คือแรกๆที่อาจารย์ทำคลิปรายวันเนี่ยนะก็จะบอกว่าวันนี้ดีไม่ดีร้ายประการใดทำเรื่องงานวันนี้การงานการเงินความรักดีไหม นะ ก็จะมอบแต่ความสุขให้กับคุณ คุณจะได้ไประมัดระวังนู่นนี่นั่นใช่ไหม คือ ทุกไปเครียดไปก็เท่านั้นใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับคนนะ ถ้าคุณให้สิ่งที่ดีๆไปเนี่ย คนที่เขารับเขาก็จะได้รับสิ่งที่ดี ถูกป่ะ แต่ถ้าคุณให้สิ่งที่แบบ ไม่ดีเครียด ไอ้คนที่ รับต่อคุณไปก็เครียดต่อ เพราะคุณต้องคิดใหม่ทำใหม่นะ ต้องทำแต่ในสิ่งที่ดีๆ แล้วคนรับเขาจะรับสิ่งดีไป แล้วเขาก็จะไปมอบสิ่งดีต่อ อันนี้แหละ มันไม่ใช่คุณยายวรนาถนะ ขายตะขาบมาไม่ใช่นะ <laughs> เจ้าคือทายาทคนต่อไป นะ <coughs> อันนี้นะ <coughs> ต่อมาพูดถึง ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในวันนี้เนี่ยขึ้น5ค่ำก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะเชื่อมันบ่ได้กา นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันนี้นะ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันนี้ก็ <coughs> วันเสาร์เนี่ยจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีนะ คือเปลี่ยนชุดเนี่ยสนุกสนานมาก บางทีใส่สีเดิมเนี่ย2วัน3วันเต็มที่แล้วเปลี่ยน ไปเป็นเล่นเล่นแบบไปตามวันเลย อย่างแรกเลยต้องยึดหลักก่อน หลักคือพื้นดวงคุณเนี่ย อะไรเป็นสีเป็นมูล อะไรเป็นสีเป็นมูลเป็นมนตรีอะไรที่ดี อะไรที่เป็นกาลกินีอย่าไปใส่มัน นะ แล้วก็ต้องแบบ อะไรนะต้องเอามา อย่าให้แบบเอ๊ะวันนี้ดาวมันเสียใช่ไหม มันก็ต้องดูนะ บางทีอาจารย์ใส่ก็เต็มที่3วันบางที2วันบางที3วันก็เปลี่ยน ถ้าคุณจะเปลี่ยนชุดมันมีช่วงจังหวะที่คุณจะเปลี่ยนสีได้คุณก็เลือกเอา นะว่าสีนั้นเนี่ยมันดีกับคุณไหม ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นสีแต่เป็นมูลก็ดีเป็นมนตรีก็ยังดีใช่ไหม มันมีให้คุณเลือกอย่างน้อยก็สีมูลละมนตรีได้ นะ บริวารก็ดาวศุกร์ได้ไม่มีปัญหาจันทร์ก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน นะแต่ว่าก็คือใส่สีแบบซ้ำๆไปอ่ะอย่างเช่นจะใส่สี เขียวก็ เขียวซ้ำไป 2-3 วันนี่มันก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนชุดมันก็จะมีคุณเปลี่ยนวันอาทิตย์ก็ได้ จันทร์ก็ได้ พุธก็ได้พฤหัสก็ได้ศุกร์ก็ได้ ก็มีเฉพาะ2วันน่ะที่ไม่ควรเปลี่ยนชุด ก็จะมีวันอังคารกับวันเสาร์นอกนั้นเปลี่ยนให้หมดคุณก็สามารถเลือกได้ไงว่าคุณจะใส่สีอะไรนะ แต่คุณใส่เสื้อเยอะก็ <laughs> มันก็จะเป็นลำบากคนซักหน่อยนะ <laughs> เปลี่ยนแล้วอันนี้ต่อมาถึงสระหัวนะ สระหัววันนี้เทวดารักษาตัดผมก็เทวดารักษา ตัดเล็บ ก็ มีทุกข์นะทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีก็ถือว่าจะมีโชคมีลาภในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ก็อย่างที่ทุกๆคนรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมก็จะมี <laughs> วันนี้เป็นวันเศรษฐีใหม่นะเศรษฐีใหม่ก็คือคุณนั่นแหละที่มาฟังคลิปของอาจารย์เนี่ย จะบอกให้นะจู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 หลายคนมาพูดความฝันเล่าให้อาจารย์เพชร อะไรก็ไม่รู้เหมือนหนังสือทำนายฝัน <laughs> เหรอ เราต้องถามปุ๊บพอเสร็จปุ๊บถือว่าอาจารย์ ไม่ได้ยินนะ <laughs> ไม่ได้ว่าคุณพูดเลขพูดนู่นพูดนี่มาเนี่ยโอ้ คือบางคนเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีจะบอกให้นะ ร้อยล้านพันล้านเลยนะทำเป็นเล่นไปนะ ในช่วงนี้เนี่ย นะครับหลายราศีเลยนะก็ขอให้โชคดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ก็จะมี2ช่วงมีช่วงกับลิงหุ้ยช่วงนี้กลางๆก็ ลิงหุ้ยจัดหนักจัดเต็มใช่ไหม มันเหมือนคำพ้องเสียงอะ <laughs> ช่วงอ้าวพอมาช่วงมาแล้วนึกถึงช่วงเว้ย <laughs> อันนี้ นะคุณจะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุขนี่ไงบอกเลยเนี่ยโอ้ FC แฟนคลับติดงอมแงมก็ต้องขอขอบคุณนะ FC แฟนคลับที่ติดตามมาอย่างเหนียวเหนอะหนะนะ <laughs> โอ้โหเหนียวซะขนาดนั้น แหม เนี่ยนะ อันนี้ <coughs> คุณต้องอารมณ์ดีมีความสุข นะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับคุณมีบทสวดพระคาถาอะไรดีๆเอามาเลยจัดหนักจัดเต็ม สวดให้อย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะ <coughs> อันนี้เดี๋ยว ต่อมาจะมาถึงเสียง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จ สาธุขอให้สิ่งกระดิ่งที่ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ได้ CMC นะใบที่86นะครับ ถือว่าโชคชะตาในช่วงนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง ราวกับคลื่นลมซัดมาเป็นระลอกระลอกแหมคลื่นลมซัดมาเป็นระลอกเนี่ยมันได้จังหวะนะมันได้จังหวะลมโบกลมทะเลอากาศทายเทพัดกันพัดกัน ลมทะเลนั่งพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวันส่วนลมโบกนั่งพักยังช่างคึง นะถือว่าดีไหมคุณจะต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรมนะครับถึงจะดีนะ ไม่ได้โม้นะ <laughs> ไม่ได้โม้นะ แหมคือคนเราถ้ามันมีศีล5ข้อเนี่ยตอนแรกก็แบบว่าเอ๊ะนักกีฬาโอลิมปิก มันใช่เหรอเนี่ย คือไม่อยากจะเชื่อเลยนะ คือบางคนถ้าคนเราดีๆเนี่ยมีเรื่องนี้นั่นเนี่ยนะ คือบางทีถ้ามันพลาดมันอาจจะเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยสติสตังค์อะ ศีล5ข้อคุณต้องรักษาให้ดีนะไอ้กาเมมันยังพอที่จะยับยั้งชั่งใจได้ถ้าคุณมีกาเมแล้วมีสุรา <coughs> มาอีกเนี่ยมันยิ่งขาดสติ เห็นตามข่าวมันถึงขั้นขนาดถูๆไถๆ <laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ดิโอ้ตายแล้วชีวิตชะตาชีวิตคนเราเนี่ยคือคนเรามันมีขึ้นสุด ลงก็มี อาจารย์ถึงเตือนลูกศิษย์ FC ตลอดอ่ะ คุณใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบพูดทุกคลิปถ้าคุณฟังเนี่ยต่อให้คุณอยู่จุดที่ดีถ้าคุณไม่ประมาทคุณต้องรอดพ้น ต่อให้คุณอยู่ในจุดที่ตกต่ำมีเคราะห์ภัย คุณใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะอันนี้มันเห็นได้ชัด นะครับอย่างเช่นลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งเป็นข้าราชการดวงดีนะ แต่ประมาทเพราะตัวเองพลาด ถูกย้าย24ชั่วโมง ดูสิ ไป พบว่าเอ๊ะ ลูกน้องไม่ดีนู่นนี่นั่นทุจริตคอร์รัปชัน ทำไปทำมาตัวเองโดนย้ายก็ยังงงๆเหมือนกันนะ <laughs> ไปหลงกลอะไรไม่รู้นะ อันนี้ <coughs> ต่อมา <coughs> ก็สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับ ต่อมาในเรื่องของความรักเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสมหวังนะธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะได้รับผลกำไรนะครับ ในด้านของการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ย นะคุณจะต้องอดทนในการรักษาแล้วก็มีโอกาสหายเป็นปกติ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจโรคท้องแล้วก็โรคเนื้องอก นะครับ คือก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะ คือเรื่องสุขภาพในเวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาล รัฐบาลหรือเอกชนเนี่ยหรือโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐเนี่ยนะ คือพูดจริงๆพูดตรงๆเนี่ยคืออาจารย์ไม่ค่อยที่จะเชื่อถือในการรักษาของแพทย์หมอของ ที่จบใหม่ๆแพทย์หมอที่วัยรุ่นน่ะ ประสบการณ์ยังไม่มีนะอายุ3 20 30ก็แล้วที่จบใหม่อะนะ คือพอดีวินิจฉัยโรคมาแล้วก็ยังเลยมันตกลงใช่ไม่ใช่ใช่ไหม ยุคนี้สมัยนี้สู้แพทย์สมัยก่อนไม่ได้อะ เขาเรียกว่าอาจารย์แพทย์หมอแพทย์แล้วเขาวิดูอย่างละเอียดเลยประสบการณ์สูง นะ อย่างที่อาจารย์เคยเล่าเคยตายเพราะหมอ <laughs> เคยตาย หมอโรงพยาบาลรัฐ คือบางทีคุณตรวจเนี่ยคุณก็ต้องปรึกษาหน่อยนึงว่าให้มันใช่ไหมมันใกล้เคียงไหมหมอมันตรวจดีไม่ดีไหมคุณอาจจะต้องโอเคถ้าคุณไปตรวจหมอนี้ ลองมาอีกที่นึงสิ ว่ามันจะเหมือนกันไหม แต่ถ้ามาอีกที่นึงไม่เหมือนกันเอานี่งงแล้วทีนี้ <laughs> ชักจะงงแล้วว่าใครถูกใครผิดถูกปะ คืออาจารย์พูดตรงๆคือไม่ค่อยที่จะเชื่อถือหมอจบใหม่ ส่วนมากถ้าจะไปหาหมอก็จะไป ดูคนนี้หมอคนนี้หน้าตาอายุมากแก่ไม่แก่นะ ต่อให้แก่ถึงไม่ได้บ่นพูดมากก็ยังดีว่ายังไม่เขาอย่างน้อยก็มีประสบการณ์ใช่ไหม หาหมอแก่ๆหน่อยนึง <laughs> โอเคนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับอย่างเต็มที่มาพูดถึง นะในเรื่องของ <coughs> สีที่ควรเว้นให้เว้นม่วงม่วงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีสี ม่วง ดำเขียวไม่ดีนะเขียวไม่ดี สีดีก็จะมีม่วงดำสีแดงสีชมพูสีฟ้า สีที่ดีก็คือสีฟ้านะเพราะฉะนั้นใส่สีฟ้าเลยจะนำโชคลาภทิศเหนือดีทิศใต้บ่ดีนะครับในวันนี้นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยตัวเลขที่เสี่ยงได้ก็จะมี1 6 8 3ตามสบายซิมเลียงเลี้ยงเหล่าเอี้ยปอนะ โอเคมาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความวิตกกังวลคิดมากนะครับทำใจสบายๆสวดมนต์พระ ใช้ธรรมะข่มใจถึงจะดีในดวงชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง หรือไม่มันก็อาจจะบ่ายโมง ไม่บ่ายโมงก็เย็นไปเลยอย่างเงี้ยนะ ต่อมา คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ตกใจเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ สายตาเราเป็นอย่างนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยเจ้าชะตาจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังนะโรคกระเพาะ ลำไส้สมองตับต้องระวังความคิดความอ่าน ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะมี เครดิตที่ดีมีชื่อเสียงมีคนเคารพศรัทธานะครับ คนเกิดวันศุกร์ดีมากโชคลาภความสำเร็จการเงินดี คนเกิดวันอาทิตย์นะเจ้าชะตาก็จะมีความ มั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง มีโอกาสมีที่ดินนะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ก็อาจจะเหนื่อยนะ จะต้องใช้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี คนเกิดวัน อังคารเนี่ยนะครับ ถือว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะครับก็ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ในทุกๆด้านแต่ก็เป็นคนที่พูดจาตรงนะ ต่อมา คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลง นะครับต่างๆแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้นิ่งๆเขาไว้ ระวังความเสียหายระวังในเรื่องของเอกสารไว้ด้วยนะครับ โอเคไม่ปรากฏการผ่าดาว today ในวันนี้ happy มีความสุข นะเพราะฉะนั้นดาวในวันนี้การดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ถ้ามีอันนี้อาจจะเป็นดวงเฉพาะบุคคล นะครับ นะ ต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะประจำในวันที่16ธันวาคม2566นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาในวันนี้นะครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภบ้าง และตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภให้กับคุณ นะครับเพราะฉะนั้นหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา นะครับล้านล้านจะบอกอย่างเต็มที่ให้กับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดถึงราศีหลักแห่งโชคลาภเลยก็คือ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับคือดาวราพะเนี่ยยังอยู่ภพวินาศในดวงชะตาคุณมีโอกาสได้โชคยังไม่คาดฝันโดยการที่คุณไปเสี่ยงโชคนะเสร็จแล้วก็นิ่งๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับนั่นแหละมีโอกาสที่จะถูกอย่างไม่คาดฝัน นะครับและในดวงชะตามีดาวเกตกุมลัคนาอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยราศีพฤษภเนี่ยถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับให้คุณไปเล่นตัวเลขในความฝันของคุณดีที่สุด นะครับนั่นคือรางวัลที่1โชคลาภแจ็คพอตของชาวราศีพฤษภนะครับในดวงชะตา นะหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับตัวเลขซึ่งสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ ของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีเลข28 09 08 แล้วก็ 89 นะครับ คือตัวเลขของคุณเนี่ยมีไม่กี่ตัว นะครับ ก็จะมี 2809 เนี่ยแหละ นี่คือตัวเลขของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ขอให้โชคดีมีชัยประสบความสำเร็จนะครับ มาเริ่มต้นต่อมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตากุลดาวพระราหูเนี่ยนะเป็นดาวเจริญภพลาภะ ลาภะก็เป็นวินาศในดวงชะตามีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่เคยอยู่แต่อย่างที่บอกถ้าคุณเสี่ยงโชคลาภใดก็แล้วแต่ไม่ต้องไปนึกถึงมันนะครับมีโอกาสที่จะนำโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศี เมษเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับจากอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยดาวพระราหูก็อยู่ในภพวินาศเลข8จะถือว่าเป็นเลขแอบของชาวราศีเมษไปตลอด1ปีครึ่ง และชูตัวเลขที่คุณสามารถเสี่ยงโชคได้ก็คือเลข7เพราะอยู่ลาภะ7นี้จะนำโชคลาภและความสำเร็จมาให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวเมษเนี่ยก็จะมีเลข8 7 7 2 แล้วก็58ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างที่บอกตอนต้นๆนะครับให้ดูคุณไปซื้อตัวเลขตามนั้นจำไว้ชาวราศีพฤษภเลขจากความฝัน นะครับสำคัญถ้าคุณไปเสี่ยงโชคลาภเลขอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปนึกถึงมันหรือถ้าคุณไปรู้เลขอะไรมาให้เก็บไว้เป็นความลับ ห้ามบอกใครและคุณไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นได้เลยนะครับคุณจะมีโชคลาภอย่างมากมายด้วยเช่นกัน นะครับก็ขอให้โชคดีนะชาวราศีพฤษภนะครับพฤษภชาวราศีพฤษภ นะต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าในดวงชะตาของคุณเนี่ยเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากทางไกลโชคลาภจากการติดต่อสื่อสารต่างๆอย่างเป็นกอบเป็นกำ นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณก็จะมีเลข5 7 6 5นะครับส่วนเลขแอบก็คือ09ในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงก็ขอให้คุณโชคดีคุณซื้อเลขตามนี้ได้เลยคุณจะเอาเลขแอบมาจับคู่กับตัวเลข57กับ65ก็ได้ตามสบายนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภมากมายนะครับเกี่ยวข้องกับด้านบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยหรือคุณจะมีโชคลาภเข้าบ้านก็ได้ในดวงชะตา ชาวราศีกรกฎเนี่ย ตัวเลขของคุณก็จะมี09 1 3 4 แล้วก็8นะครับ109 0 9 1 3 4 แล้วก็ 8 ให้คุณจับคู่ได้เลยตามสบาย อันนี้ตัวเลขของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้าบ้านนะครับ แต่คุณอาจจะออกแนวทุกขลาภในดวงชะตา นะพอถ้าคุณมีโชคลาภอะไรมาก็แล้วแต่ค่อยไปทำบุญเป็นการต่อบุญถือว่าดีนะครับ ตัวเลขของชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณก็จะมีเลข 65 แล้วก็ 95 ในดวงชะตา นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีกันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับ นะครับการเสี่ยงโชคอยู่แล้ว หรือโชคลาภมักจะวิ่งเข้าหาบุตรบริวารของเจ้าชะตา นะครับ ก็คือบุตรหลานหรือลูกของคุณอาจจะมีโชคก็ได้นะครับ ตัวเลขของชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ดวงคุณก็จะมี 092 แล้วก็ 134 อันนี้คุณจับคู่ได้ตามสบายเลยในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลถือว่า เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะดาวอาทิตย์ลาภะยังอยู่ในภพกดุมภะ โชคลาภวิ่งเข้าหาด้านการเงินของคุณ ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ ตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะ คือเลขที่เด่นๆเนี่ย มันก็จะมี 6 มี 5 มี 7 เพราะฉะนั้นอาจารย์จับคู่กับคุณเนี่ยนะครับ คุณก็ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าลืมนะครับลอตเตอรี่เท่านั้น นะใบ2ใบขนหน้าแข้งไม่ร่วง ตัวเลขก็จะมี 6 7 5 7 แล้วก็ 65 นะครับเพราะฉะนั้นงวดที่ผ่านมาที่อาจารย์บอกเนี่ย อาจารย์ถูกเลข3ตัวนะ 265 ตอนแรกก็ไปซื้อไปกด ของน็อตตลาดพัดเนี่ยนะของคุณน็อตเดี๋ยวก็กดไป เอาเลขอะไรดีวะ แล้วก็นึกเอาเลขที่เคยถูกแล้วกัน ก็เลือก65ใช่ไหมก็ดันถูกนะ แต่มันดันไปอยู่หลังหน้าเลย <laughs> แม่ไม่งั้นเนี่ยฟันยับเลย โอ้ย เพราะฉะนั้นก็อาจจะตามเลขนี้อยู่ก็ได้ นะครับเดี๋ยวจะ6556 หรือ 95 อะไรก็ว่าไป นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจำไว้ตัวเลขซึ่งมีโอกาสออกและ สูงมากที่สุดเนี่ย ในช่วงต้นในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าเนี่ย มันก็จะมี 6 5 8 3 8 9 5 7 5 8 อยู่ตรงเนี้ยบริเวณนี้เลขนี้ นะครับ พอเสี่ยงโชคลาภได้ นะเพราะฉะนั้นของชาวราศีตุลคุณก็จะมี 6 7 5 7 แล้วก็ 65 นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภวิ่งเข้ามาหา นะครับ แต่ว่าให้ระวังความเสียหาย มันจะออกแนวทุกขลาภ แต่คุณคือจำไว้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเอาเลขความฝันก่อนถ้าคุณฝันเลขอะไรคุณไปซื้อเลขนั้นนั่นคือโชคของคุณ นะครับเดี๋ยวถ้าคุณไม่รู้คุณจะเอาตัวเลขนี้ก็ได้896 896 ก็ขอให้โชคดีนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับจะมีโชคลาภเป็นกอบเป็นกำที่ดีนะ ตัวเลขของชาวธนูเนี่ยคุณก็จะมี65นะครับส่วนเลขแอบก็คือ134นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จับคู่ได้ตามสบาย นะครับคุณจะเอา65มาจับกับ134ก็สุดแท้แต่ไม่มีปัญหา นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนให้ได้รับเงินทองโชคลาภเป็นกอบเป็นกำ นะครับถือว่าดวงคุณมีโอกาสที่ดีนะ ตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข0 9 1 3 4นะครับก็ขอให้โชคดีจับคู่ได้ตามสบายเลือกตัวเลขที่คุณชอบจำไว้นะถ้าคุณชอบเลขไหนคุณก็เลือกเลขนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็สายมูให้เต็มที่คุณมีโอกาสร่ำรวยก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำบุญร่วมกันเลยกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวจะได้ส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับชาวราศีกุมเนี่ยคุณก็จะมีเลข625 625นี่ถือว่าเป็นแนวทางนะคุณจะเอา62ก็ได้25ก็ได้65ก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับขอให้โชคดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาแต่ก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่ว่าดวงคุณเนี่ยมีโอกาสได้โชคอย่างไม่คาดฝัน ถ้าชาวราศีมีนคุณไปรู้ตัวเลขอะไรมาให้เก็บไว้เป็นความลับให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่เองนะครับคุณไปกดแอปเลย แอปอะไรก็ไม่รู้กดไปเถอะ <laughs> แอปลอตเตอรี่ต่างๆนะกดไปอันนี้เลขนี้มีไหมมีไหมเดี๋ยวถ้าคุณไปเจอแผงลอตเตอรี่คุณก็ไปเลือกซื้อเองไม่ต้องบอกใครดีที่สุดจะมีโชคลาภนะครับงั้นตัวเลขของชาวราศีมีนคุณก็จะมี82 82นี่ก็ได้ เลขแอบคือเลข7นะครับส่วนเลข134มันอยู่ภพสู่พระไอ้ตัวเลข134ก็จะนำพามาซึ่ง ความสุขความสำเร็จโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวราศีมีนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกจับคู่ได้ตามสบายของชาวราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาพูดถึงตัวเลขแอบ ประจำในวันจรในวันนี้นะครับว่าตัวเลขแอบมีตัวเลขอะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีเลข85 95 05 64 63 61 27 และ 87 นะครับ อันนี้คือเลขแอบของวันจรในวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับ อันนี้ต่อมามาถึงเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมเลยนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ใครจะมีโชคลาภบ้าง นะ <coughs> ชึบ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งคุณได้10 เหรียญโอ้โหอันนี้คุณเงินเต็มเลยคุณได้เดินเข้าธนาคารแน่ไปรับเงินหลายล้านเลย นะครับประสบความสำเร็จนะต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สองปั๊บ Wheel of Fortune โอ้โหโอกาสเข้าข้างคุณคุณเห็นไหมคุณแบกโชคลาภเนี่ยคุณได้รับอย่างเต็มที่เลยนะ ไม่ธรรมดานะครับหลายทิศหลายทางโชคลาภที่คุณได้มา ต่อมาชุบ คุณได้ไพ่ใบที่สามคุณได้ฟับ The Sun ครับโอ้โหประสบความสำเร็จคุณจะมีโชคลาภมากมายได้เงินเนี่ยหลายร้อยล้านพันล้านเอาไปเลย นะครับเพราะถ้าใครมีโชคลาภก็แบ่งอาจารย์บ้างนะอย่ารวยคนเดียวนะ จะได้แบ่งมาอาจารย์จะไปทำทุนไปทำอาชีพอื่นนะเลี้ยงปลูกผัก เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะ ไม่อยากดูดวงแล้วเบื่อ <laughs> แหม นะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมนะนี่จะใช้ประหลัดขิกนะ สาธุ โสทายะอิติภควาทีมิหูรูหูรูกันหะเนี่ยสาธุรวยรวยรวยเอาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ